มาแล้วครับ ยืนยันอย่างเป็นทางการนี่คือ eFootball 2026 ที่จะมีการอัปเดตเร็วๆนี้นั่นเองนะครับ เวอร์ชัน 5.0.0 Season Update นะครับ ซึ่งระยะเวลาบอกเลยว่ามีการปิดปรับปรุงอัปเดตนี่ 2 วัน ก็คือวันที่ 13 แล้วก็วันที่ 14 จะเสร็จสิ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งวันที่ 13 นี่ก็คือวันพุธนั่นเอง แล้วก็ 14 คือวันพฤหัสนะครับ ย้ำนะครับ มีการปิดปรับปรุงก็คือ 2 วัน แจ้งอย่างเป็นทางการอย่าง Official แล้วนะครับ นี่ก็เป็นวันที่อย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับ ซึ่งทางโคนามิก็ Official แล้วนะครับ บอกว่า Season Update Maintenance นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวระยะเวลานี้ก็คือวันที่ 13 เดือน 8 แล้วก็วันที่ 14 นั่นเองนะครับ อย่างที่ผมได้แจ้งไว้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยย้ำนะครับว่ามีการปิดปรับปรุง 2 วันนั่นเองนะครับ ซึ่งวันพฤหัสเนี่ยจะมีการเปิดตามปกติก็คือประมาณสักบ่าย 2 เกือบบ่าย 3 นั่นเองนะครับ เรารอลุ้นกันว่าจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจ PES Thailand Club ก็ได้นะครับ หรือว่าเราติดตามทาง Instagram หรือ Twitter ของ PES Thailand Club ก็ได้นะครับ หรือเป็นเพจ Facebook หรือ YouTube ก็ว่ากันไป หรือทาง TikTok นั่นเองนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันสำหรับวันพุธกับพฤหัสนั่นเอง วันพุธนี้มีงานเปิดตัวเกมที่ของ E-League Thailand จัดขึ้นนั่นเองสำหรับทางโคนามินั่นเองนะครับ ก็คือ eFootball 2026 ด้วยนะครับ งั้นวันพฤหัสเจอกันในการไลฟ์สดนั่นเองนะครับ ไว้เจอกัน สวัสดีครับ